ท่านผู้ชมคะราคาน้ำมันดิบตลาดโลกนะคะร่วงจากแถวแถว100 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะลงมาล่าสุดนี่อยู่แถวแถว60-65 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแบบนี้บริษัทน้ำมันก็ต้องมีการปรับตัวนะคะโดยเฉพาะการทำงานการวางแผนธุรกิจในปีหน้านะคะเดี๋ยวสอบถามเรื่องนี้นะคะจากกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนคุณวิเชียรอุษณาโชติค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณวิเชียรคะตอนนี้คนไทยกำลังมีความสุขกับราคาน้ำมันที่ขายปลีกในประเทศที่ลงมาแรงๆแบบนี้หลังจากที่กพช.มีมติออกมานะคะราคาน้ำมันในประเทศลงมาแบบนี้เนี่ยมันส่งผลอะไรกับเศรษฐกิจบ้างคะ
ครับ มันก็จะทำให้อะไรฮะ เงินในกระเป๋าของคนที่เคยใช้น้ำมันเนี่ยมันก็จะเหลือมากขึ้น
ค่ะ
นะครับ มันก็จะทำให้เขาสามารถที่จะเอาไปจับจ่ายในกิจกรรมอย่างอื่นๆนะครับ มันก็จะทำให้การบริโภคที่เพิ่มขึ้น เมื่อการบริโภคอย่างอื่นที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะทำให้ตัวการผลิตสินค้านะฮะถ้าเกิดการบริโภคนั้นเป็นการบริโภคสินค้าประเทศไทยที่เราผลิตขึ้นเองได้
ค่ะ
มันก็จะทำให้การผลิตสินค้าของประเทศไทยเนี่ยมันเติบโตขึ้นนะครับ มันก็จะ generate ตัว GDP ให้มันเติบโตขึ้นได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านเลือกใช้เงินของท่านที่เหลืออยู่จากการที่
อืม
ประหยัดน้ำมันลงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ท่านไปใช้ในกิจกรรมอะไร
ค่ะคือโดยรวมๆแล้วเนี่ยบางจากมองว่าพอราคาลงมาเงินในกระเป๋าของประชาชนก็เหลือมากขึ้นเกิดการจับจ่ายใช้สอยกระตุ้นเศรษฐกิจทางหนึ่งละ
ครับ ครับ
นะคะแต่ถ้าหันกลับมามองในแง่ของบริษัทน้ำมันอาจจะต้องมีการปรับตัวหรือว่าปรับยุทธศาสตร์การลงทุนการเดินกันไหมคะ
ครับ ในปีหน้านะบางจากเองเนี่ยเราทำแผนยุทธศาสตร์ไว้เนี่ยโดยใช้ระดับราคาน้ำมันดิบที่ 70 เหรียญต่อบาร์เรล
ค่ะ
นะครับ ณ วันนี้เนี่ยมันต่ำกว่า 60 แล้วนะครับ แต่เราก็คิดว่าโดยเฉลี่ยของปีหน้าเนี่ยนะครับระดับราคาน้ำมันดิบน่าที่จะปรับตัวกลับขึ้นมา
ถ้ามองเรื่องของการลงทุนของบางจากเองเนี่ยทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศ
ครับ
ปีหน้าเนี่ยวางยุทธศาสตร์อย่างไรคะ
ต้องบอกก่อนว่าการที่ระดับราคาน้ำมันมันลดลงเนี่ยนะฮะจะทำให้ตัวโดยปกตินะครับค่าการกลั่นเนี่ยมันก็จะเป็นเรียกว่าสัดส่วนกับตัวราคาน้ำมันดิบด้วย
ณขณะนี้ค่าการกลั่นอยู่ที่
นะครับ ค่าการกลั่นอยู่ประมาณสัก 7 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับเพราะฉะนั้นราคาน้ำมันที่ลดลงเนี่ยอาจจะทำให้ค่าการกลั่นปรับตัวลดลงนะในระดับหนึ่งนะครับทางคณะกรรมการเองก็ให้ทำเป็น2
ค่ะ
scenario นะครับว่าอีก
ค่ะ
scenario หนึ่งก็คือ พยายามที่จะ ควบคุมการลงทุนการใช้จ่ายตังค์เนี่ยนะครับให้อยู่ในขอบเขตที่จำกัดหน่อยนะครับเพื่อจะติดตามตัวราคาน้ำมันว่ามันจะมีผลต่อค่าการกลั่นมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าเกิดมันไม่มีผลกระทบมากมายนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ในกลางปีเราอาจจะมีการปรับปรุงงบประมาณของการลงทุนเพิ่มเติม การเดินหน้าของโครงการของโรงกลั่นคงเดินหน้าไป ส่วนตลาดเองนะฮะตลาดเองเนี่ยบางจากเองก็
ค่ะ
ยังมีน้ำมันส่วนหนึ่งซึ่งเราไม่ได้ขายผ่านสถานีบริการน้ำมันแล้วคงจะพยายามที่จะสร้างสถานีบริการน้ำมันขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะรองรับส่วนที่เราผลิตได้นะเพราะฉะนั้นส่วนนี้เราคงยังเดินหน้าอยู่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ถ้าดูโครงสร้างรายได้ในอนาคตในปีหน้าเนี่ย non oil กับ oil เป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าที่ผ่านมาจะเห็นว่าบางจากเองก็มีการ diversify ไปในสู่ของธุรกิจพลังงานทดแทนอย่างที่สถานีบางจากพลังงานแสงอาทิตย์ทั้งหลายสัดส่วนระหว่าง
อ๋อครับ
oil กับ non oil เป็นยังไงคะ
ครับถ้าเราพูดถึง oil ทางบางจากเราเรียกว่า core business นะ core business ของเราก็คือตัวโรงกลั่นกับตัวตลาดนะฮะตัวตลาดน้ำมันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรากำลังดูถึงว่าตัวโรงกลั่นเนี่ยจะเหลือประมาณสัก 45% นะฮะสัดส่วนนะจากเคยที่เป็น
อืม
50เนี่ยจะเหลือประมาณ
ค่ะ
45 ตลาดเองก็คงยืนอยู่แถวแถว20นะฮะ 20% ตัวธุรกิจตลาด
ตลาดก็คือตัวราคาตัวน้ำมัน ธุรกิจน้ำมันอืม
ของปั๊มนะฮะปั๊มน้ำมันของเราซึ่งก็มีทั้ง
ค่ะ
non-oil อยู่ในนั้นด้วยไม่ว่าจะเป็นกาแฟอินทนินนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวมินิมาร์ทของนะฮะบิ๊กซีหรือแบบมินิมาร์ทของบางจากเองนะครับอีกประมาณเนี่ยเกือบ
ค่ะ ค่ะ
30% เนี่ยก็จะเป็นธุรกิจใหม่ไม่ว่าจะเป็น โซลาร์ฟาร์มนะครับซึ่งในปีหน้าเนี่ยก็จะมี
อืม
EBITDA เพิ่มขึ้นจากปีนี้นะครับเป็นระดับถึง 2,800 ล้านบาทจากโซลาร์ฟาร์มอย่างเดียวนะครับแล้วก็จะมี
ค่ะ
EBITDA เพิ่มขึ้นจากไม่ว่าจะเป็นตัว เอทานอลนะซึ่งเราคาดว่าเราจะเข้าไปซื้อกิจการ 85% ถือหุ้นเนี่ยนะครับของกลุ่มของสีมาอินเตอร์เทรดเนี่ยนะครับซึ่งมีการผลิตเอทานอลประมาณ
ค่ะ
150,000 ลิตรต่อวันนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะช่วย
อืม
generate ตัวรายได้เพิ่มขึ้นนะฮะรวมทั้งของตัว บริษัทนิโดซึ่งเราเข้าไปถือหุ้นอยู่ 81% นะครับณวันนี้เองนิโดเองเนี่ยก็ทำข้อเสนอซื้อ
ค่ะ
ไปจากกับบริษัทออโต้ซึ่งเขาเป็นเจ้าของหุ้นบริษัทเรียกว่า Garrock Production เนี่ยซึ่งบริษัท Garrock Production เนี่ยก็ถือสัดส่วนครองสัดส่วนประมาณ 33% ของแหล่งน้ำมัน Garrock ซึ่งนิโดเองก็มีส่วนนี้อยู่ด้วยนิโดเองเนี่ยถือสัดส่วนอยู่
อืม
22% เศษๆนะครับส่วนของ Garrock เนี่ยถือ 33% ก็จะรวมกันถ้า
ค่ะ
ผู้ถือหุ้นของนิออโต้เนี่ยนะตัดสินใจที่จะขายส่วนนี้ให้กับนิโดแล้วนะครับจะทำให้นิโดเนี่ยนะครับมีสัดส่วนเพิ่มขึ้นมาเป็น 55% แล้วที่สำคัญก็คือ ความเป็นเรียกว่า operatorship นะฮะผู้ที่เป็นคน operate นะฮะก็จะตกมาอยู่ส่วนของนิโดเองนะก็จะทำให้นิโดเนี่ยสามารถที่จะมีประสบการณ์เรื่องของการเป็น operator ได้นะซึ่งก็น่าจะเป็นประโยชน์ในการที่จะ
อืมค่ะ
ขยายธุรกิจในเรื่องของ E&P ในข้างหน้าได้ครับ
อืมนิโดนี่ทำธุรกิจในด้านของการแสวงหาแหล่งพลังงาน
ก็คือขุดเจาะสำรวจนะครับขุดเจาะสำรวจนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งเขาก็เป็นบริษัทซึ่งอยู่ใน ออสเตรเลีย แล้วก็จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ออสเตรเลียด้วย แต่แหล่งที่เขามีอยู่ตอนนี้คือแหล่งที่ฟิลิปปินส์กับแหล่งที่อินโดนีเซีย
ค่ะ
นะฮะ
ตอนนี้ท่านผู้ชมเองมองกลับมาที่บางจากเองอาจจะรู้สึกว่าบางจากคือสถานีบริการน้ำมันแต่เท่าที่ฟังคุณวิเชียรพูดแบบนี้แล้วไม่ใช่เลย
ไม่ใช่แหละครับ
ไม่ใช่คือเป็นทั้งโรงกลั่นน้ำมันจะมีรายได้จากส่วนนั้นเข้ามานะคะประมาณ 45% ของรายได้บริษัทนะคะแล้วก็ธุรกิจน้ำมันตลาดตรงนี้ก็ประมาณ
ตลาดอีก20
20% และส่วนที่เหลือยังมีเรื่องของพลังงานทดแทนการลงทุนในบริษัทอื่นๆนะคะที่เป็นการ diversify หรือว่ากระจายการลงทุนไปมากขึ้นด้วยนะคะปีหน้ารายได้ตั้งเป้าไว้อย่างไรรวมถึง EBITDA ด้วย
คือตัว EBITDA จริงๆแล้วปีหน้าเนี่ยหมื่นล้านบาทนะครับในปีนี้เราจริงๆเราตั้งเป้าหมายประมาณสัก
ค่ะ
9,600 ล้านเพิ่มขึ้นน้อยใช่ฮะสิ่งที่โตไม่เยอะก็เนื่องจากว่าเราค่อนข้างที่จะ
มันดูโตไม่เยอะ
conservative ในส่วนของโรงกลั่นนะครับเพราะว่าธุรกิจโรงกลั่นอย่างที่พูดถึงว่าราคาน้ำมันมันจะปรับตัวลดลงนะฮะซึ่งเราก็ไม่อยากจะไปตั้งอะไรที่เกินไปถ้าสูงเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เราการใช้งบประมาณเนี่ยมันอาจจะต้อง อาจจะเกินกว่าความที่มันควรจะเป็นไปได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามอย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบว่าเราคงจะติดตามในเรื่องของผลกระทบจากราคาน้ำมันที่ลดลงต่อค่าการกลั่นว่ามันจะเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าเกิดมันไม่ได้เกิดขึ้นมากเนี่ยนะครับเราก็คงจะมาปรับใหม่นะครับในเรื่องประมาณการเรื่องของ
ค่ะ
EBITDA รวมทั้งแผนธุรกิจอื่นๆด้วย
ค่ะ ถ้ามองถึงรายได้แล้วจะเห็นว่าอาจจะมีกระทบในเรื่องของธุรกิจการกลั่นบ้างแต่ส่วนที่จะเข้ามาก็คือเรื่องของพลังงานทดแทนพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานแสงอาทิตย์ปีหน้าเนี่ยจะเข้ามามากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ โซล่าฟาร์มที่เรามีอยู่ที่เมืองไทยนะครับเรามีกำลังการผลิตจำหน่ายเนี่ยอยู่ที่118เมกะวัตต์
ค่ะ
นะครับซึ่ง เมื่อเดือนเมษาปีนี้เนี่ยเราสามารถสร้างครบ ทุกเฟสได้นะครับก็เริ่มผลิตเต็มกำลังการผลิตที่118เมกะวัตต์เนี่ยตั้งแต่เดือนเมษาปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยเรา
ค่ะ
run ไม่เต็มปีนะครับแต่ในปีหน้าเนี่ยมันจะเริ่ม run เต็มปีแล้ว
ค่ะ
นะฮะซึ่งก็ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ EBITDA เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณเป็น 2,800 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นอีกประมาณสัก 10% จากของเดิมนะครับประมาณสัก
ค่ะ
200-300 ล้านบาทนะซึ่งส่วนนี้ส่วนหนึ่งก็มาชดเชยกับ
ค่ะ
ค่าการกลั่นที่เราคาดว่าอาจจะปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะฮะเนื่องจากราคาน้ำมันที่มันปรับตัวลดลงนะครับ
ค่ะ คือท่านผู้ชมคะถ้าฟังแบบนี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่าในสถานการณ์ราคาน้ำมันโลกแบบนี้ตัวธุรกิจน้ำมันก็จำเป็นจะต้องมีการปรับกลยุทธ์การบริหารจัดการนะคะแล้วก็มีการกระจายการลงทุนนะคะเพื่อที่จะกระจายความเสี่ยงมากขึ้นด้วยนะคะยิ่งใครที่มีการ
ครับ
diversify หรือว่ากระจายการลงทุนมากเท่าไหร่นะคะโอกาสความเสี่ยงก็น้อยลงเท่านั้น
ครับ
นะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณวิเชียรค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะและนี่คือนโยบายของบางจากในปีหน้านะคะซึ่งตั้งเป้าหมายว่าจะมี EBITDA ก็คือกำไรก่อนหักภาษีดอกเบี้ยและค่าเสื่อมนะคะอยู่ที่ 10,000 ล้านบาทค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาดูการบริหารจัดการน้ำค่ะ สนับสนุนรายการโดยทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม